ไม่ครับแต่แต่ผมเป็นคนป่า ใช่ครับทุกคนฟังฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ทุกคนทุกคนไม่ได้ฟังไม่ผิดทุกคนไม่ได้อะไรนะครับ แต่ผมจะเป็นคนป่าจริงครับ ใช่ครับคือผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ แต่คือ ก็ต้องขออภัยในคลิปด้วยนะ ก็คือผมพูดในคลิปแล้วแหละ แต่คือ เสียงมันไม่เข้านะครับ ซึ่ง ปัญหามันก็มีหลายปัญหาก็คือ แถวแถวบ้านผมมาฝนตกนะครับ ก็คือดูบริเวณรอบๆเลยครับทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมอัดหน้าจอก็คือฝนมันตกนะครับ แล้วเสียงเกมมันผมลืม ขออภัยจริงนะเป็นความผิดผมเอง ผมลืมลดเสียงเกมนะครับ พอผมลืมลดเสียงเกมแล้วว่า เสียงเกมมันก็เลยเสียงเพลงในเกมมันก็เลยมาบังครับอ่ะตอนนี้ก็ Create New World นะครับ ซึ่งพวกแอกวาผมจะไม่ได้ไปปรับแต่งอะไร ซึ่งผมจะเล่นแบบ peaceful นะเค Create New World ไปเลยครับ แล้วก็รอสักพักนะ ซึ่งหวังว่าผมจะตัดคลิปไปนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในโลกเลยนะครับผม มาเข้ามาในโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเกิดใน biome plant นะครับ ซึ่งตรงข้ามก็คือ biome forest นะครับ มาซึ่งผมก็เจอ sugar cane ผมก็เก็บมันไม้กันนะเอาไว้ทำฟาร์มนะเอาไว้ทำฟาร์มใน อี พี ถัดไปนะนี่ปลดล็อกสูตรครับใหม่ด้วย เอออุ้ยซึ่งซึ่งช่วยผมก็อาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามาอัดคลิปกันได้เลยนะครับ ผมก็ ขออภัยนะเพราะบางทีอาจจะมีน้ำมูกอาจจะจามอาจจะมีเสมหะ <coughs> พูดถึงก็มีเสมหะ นะก็ขออภัยที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ใกล้จะหายแล้วครับหลังแรกเราจะทำการค้าแบบ speedrun นะผม อือหือ มีเด็กคนไหนเล่น มีเด็กคนไหนเล่น Minecraft แล้ว แล้วอาชีพรอดได้เก่งเหมือนผมเนี่ยถ้ามีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็อัดคลิปกันต่อนะครับ เพื่อนๆสามารถกด subscribe ใต้ใต้ description คลิปนี้เลยนะ มันมันไม่เป็นไรนะ คือทุกคนกดไปนะครับแล้ว แล้วทุกคนกดกระดิ่งนะ ทุกคนก็จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนะคอนเทนต์พิเศษก็คอนเทนต์ธรรมดาก็คอนเทนต์เกม Minecraft นะครับ ซึ่งมัน คือซึ่งทุกคนนะสามารถไปสับมาไว้ที่จะมาไล่ยุงได้แล้วเอ้ยน้ำมันสับเป็นน้ำมันสับตะไคร้พามคนละเรื่องเรามาเรามาตัดไม้กันต่อนะครับ ซึ่งการตัดไม้เนี่ยถือว่ามันเป็น basic ในเกม Minecraft มากเลยนะครับ เพราะว่า Minecraft อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการตัดไม้แต่ผมเก็บ sugar cane มาก่อนนะก็ไม่เป็นไร อ่าเราจะวางโต๊ะ craft นะคะ craft ไม้ plank นะ ทำมาเยอะแล้วก็จะทำอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ทำอันเนี้ย ซึ่งซึ่งในช่วงแรกนะ ซึ่งใน อี พี แรกผมจะทำเป็นเตาเผานะครับ นะซึ่งใน อี พี แรกผมจะทำเป็นเตาเผา แต่ใน อี พี ถัดไปผมจะเริ่ม ผมจะเริ่มย่างเนื้อแบบประหยัดมากขึ้นนะก็คือแคมป์ไฟเองที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างหน้าจอนะเอ้ยไม่ใช่นี่คือติดตามหน้าจอเลยนะครับ โอเคนะผมก็ทำอุปกรณ์พื้นฐานนะทำไปเรื่อยๆอะตามภาษาคนเล่น Minecraft นะครับ ก็ อันนี้ก็อาจจะกดผิดบ้างนะ โอเคทำเสร็จผมก็จะมาลงเหมืองนะครับ นี่ผมจะ <laughs> ทำอะไรจำไม่ได้แล้วโอเค มาก็ มา ทำอะไรของตัวเองเนี่ย ทำเองลืมเองนักเลงพอ <coughs> ทำอุปกรณ์มาให้ครบเซต ซึ่งโพเอ้ยโพอะไรอ่ะซึ่งโพผมจะไม่ทำนะโฮก็คือจอบอะผมจะไม่ทำนะกันดา เพราะว่า ผมยังไม่มีเมล็ดเลยแล้วผมยังไม่ได้ปลูก ซึ่งอาหารในวันนี้ก็คือวัวนั่นเองนะ ซึ่งวันแรกๆผมจะไม่กินอาหารนะในเกม Minecraft นะ แต่ถ้า อี พี ถัดไปผมจะกินนะนี่ปลดล็อกสูตร craft ใหม่ด้วย เมื่อเราไปดูมามันก็คล้ายๆเกม Java เหมือนกันนะ สูตร craft อะไรขึ้นบนตรงขวาบนนะเออ มันคือ Java ดีนี่เอง แต่แต่ Java นะที่ผมจะอธิบายนะ Java มันเก่ากว่า Bedrock นะ Java อะ Java ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเจอมันเริ่มพัฒนามาจาก น่าจะเขาน่าจะได้ไอเดียมาจากเกมอื่นตั้งแต่ปี สองพันเก้า อ่ะ แล้ว แล้วคือเกม Minecraft Java ตอนแรกอะมันเขาเป็นทำเพื่อเล่นๆเฉยๆอะทำเล่นๆไม่ได้ทำจริงอะแต่พอถัดมาเขาก็ มีคนสนใจเยอะขึ้นเขาก็เลยมาทำจริงจัง ก็เป็นเกมเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์นะ ซึ่งมันจะ ไล่มาตั้งแต่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันแรกแหละครับ แล้วก็ In-Depth If Depth Alpha Survival Test แล้วก็ Beta แล้วก็เวอร์ชันปัจจุบันนั่นเองนะ ก็คือเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์ที่ผมเล่นนะคะ ส่วนเวอร์ชัน Bedrock นะครับ ตอนแรกมันมีชื่อว่า Pocket Edition นะครับ ก็คือ Notch เขาได้ทำพูดชื่อติดลิขสิทธิ์เป็น อ่าขอพูดเลยนะคือ Notch เขาได้ทำการพัฒนา จากจากเกม Minecraft ที่ต้องเล่นบนคอมเท่านั้นให้มาเล่นบนอุปกรณ์อื่นๆได้ เช่นมือถืออะไรเงี้ยแล้วทาง แล้วทาง Microsoft เขาก็ได้ซื้อไปพัฒนาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่ง เพราะฉะนั้น คนที่คนคนที่ยังพัฒนาอยู่มีสองบริษัทนะ ก็คือถ้าเป็นของฝั่ง Java ก็จะเป็น ก็จะเป็น ของเขาเรียกว่านะเออ Mojang Studio นะ ส่วน Bedrock นะก็จะเป็น ฝั่งของ เออ ลืมชื่อของ Microsoft นะคะแล้ว เราคนสร้างก็เป็นโมแจนนะโมแจนสตูดิโอเหมือนเดิมนะซึ่ง ผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบ Bedrock เท่าไหร่ที่ที่ผมไม่ชอบเพราะว่ามันมันไม่สามารถเอาหินมารวมกันเพื่อ craft เตาเผาได้ เนี่ยแต่แต่สุดท้ายมันก็ทำได้นะครับ เรามาคุยอะไรกันหน่อยดีกว่า <coughs> ซึ่งซึ่งหลายคนที่กำลังติดตามคลิปของผมอยู่นะก็ ก็ถ้าใครชอบแนวแบบ แนวเที่ยวนะครับ ก็ถ้าก็ก็สามารถไปติดตามผมได้นะครับสามารถไปติดตามในช่องผมได้นะ ก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเพิ่งผมเพิ่งเริ่มทำ vlog เมื่อไม่กี่ อันนี้ตอนผมก็อาจจะอ่านว่า vlog vlog นะ ที่บางทีผมก็อ่านว่า vlog บางทีผมก็อ่านว่า vlog นะก็จะดูตัวสติผมด้วยช่วงนี้สติไม่ค่อยมีนะ โอเคนะ ซึ่ง ซึ่งซีโอ้ยมันมันจะขึ้นอะไรกันนะกันนะว่าไล่สามหกศูนย์ นะซึ่ง ซึ่งหลายๆคนนะก็ชอบ ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบแนวแบบบรรยากาศนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะ ช่องของผมนะจะมีการลงคลิปแบบใหม่นะก็คือแบบเราลงคลิปเป็นโรงแรมแออัดมาเยอะนะ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปเป็นแคมป์กันบ้างแต่มันมันไม่ใช่แคมป์ของแท้นะ มันก็จะเป็นเหมือนโรงแรมเตรียมคล้ายๆแคมป์เฉยๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยติดตาม ผมไม่เคยไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะมารอติดตามชมกันนะครับ ซึ่งผมก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละ เพราะผมเป็นคนลงคลิปนะว่าคลิปของผมต้องทำยังไงอะ มาเนี่ยผมก็เอากลับมาที่เรื่องไมครับของเรากันต่อนะ ผมก็จะเอาถ่าน ผมก็จะเอาไม้กับไม้เผากันเพื่อที่ผมจะได้ทำเป็นถ่านไม้หรือ charcoal แล้วผมก็จะเอาเป็น torch นะแต่ผมเอาเป็นแต่ผมทำเป็น torch สำรองนะสำหรับการลงเหมืองก่อนนะคะ ซึ่งมันยังไม่ปลดล็อกนะผมก็เลยต้อง craft ก่อนนะครับ โอเคผมก็รอถ่านเผานะคะ คราวนี้ก็รอไปยาวๆเลยนะครับผม อ่า โอเค อันนี้ตัวเองผมก็จะทำอะไร มาเดินในคลิปถัดไปนะ เราก็ จะมาเพื่อเริ่มพัฒนาอะไรที่มันดู ดู ดูอลังการมากขึ้นนะอย่างเช่นเอาเอาอุปกรณ์เป็น จากไม้เป็นหินทั้งหมดนะครับ นะครับผมเจอ iron เมื่อไหร่นะผมจะมา craft เป็นโล่นะครับ เพราะว่า มันเนี่ยมันสามารถกัน มันสามารถกันแรง มันสามารถกัน damage ได้ ซึ่งผมก็อยากถือท็อตมือซ้ายเหมือนกันนะ มันจะได้ขุดไปด้วยวางไปด้วยขุดไปด้วยแปะไปด้วย แล้วก็ให้แสงสว่างในตัวเองได้ด้วย แต่สรุปก็คือมัน มันคือมันแบบเวอร์ชัน Bedrock มันทำไม่ได้โอเคอันนี้ผม ลงมือเสร็จแล้วผมก็ตัดคลิปขึ้นมาข้างบนมามา craft อุปกรณ์นะ แต่ผมอาจจะยังทำไม่ได้ผมบทนี้ผมทำโฮได้แล้วนะ สิ่งสิ่งที่ขาดไปอย่างแรกก่อนที่จะจบคลิปนั้นก็นั่นก็คือพลั่วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมขาด stick นะครับ นั่นก็คือกิ่งไม้นั่นเองนะผมต้องไปตัดไม้ก่อนนะคะ ซึ่งการที่เราได้กิ่งไม้มันมีอยู่ สองวิธีนะครับ นั่นก็คือ ก็คือมีวิธีเกี่ยวกับการตัดไม้ก็คือตัดตรง ส่วนข้างล่างนะครับ ก็คือเป็นท่อนไม้นะครับ แล้วก็เอามา craft เป็นไม้ plank นะ เอาไม้ plank มารวมกัน สองสองบล็อกในช่อง craft แล้วเราก็จะได้ stick มานะครับ แต่ถ้าแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่นานก็ใช้เวลานานอยู่นะก็คือ ก็คือ ก็คือรอใบไม้มันร่วงเราก็จะได้ stick กัน แต่ถ้าแต่คุณอย่าคิดนะว่าถ้าจะถ้าจะทุบ ใบไม้มันจะได้ stick กันไหมอ่ะ อันนี้ผมว่าน่าจะนะมันน่าจะ ได้แค่อันนั้นแหละ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ อืม ต้น sapling หรือต้นอ่อนของมันนั่นนะแต่มันก็แต่ถ้าเราให้ใบไม้ร่วงมันก็อาจจะมีแบบต้นอ่อนได้บ้างนะ ซึ่งโอเคนะผมก็จะทำหีบนะ เพราะผมจะ มันต้องแคมป์อยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นการชั่วคราวนะ ก็รอติดตามซีรีส์ถัดไปแล้วกันนะใกล้จบแล้ว ถ้าผม วันนี้ผมก็รวมวันนี้ผมทำแบบ high speed แล้วกันนะ คือวันนี้ผมก็มาทำเป็นอันนี้ ผมก็ทำหีบ หีบสองอันนะครับ อันนี้ผมก็เออ วางไว้ตรงไหนดี โอเควางเฮ้ย วางผิด โอ้ยมันจะปิดคลิปแบบสวยๆเลย ปิดคลิปตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดิน คือผมจะไม่โฟกัสหน้าแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ ผู้ชาร์จตัวเองฟึบท็อตก็อยู่ตรงนี้ ท็อตก็อยู่ตรงนี้ผมจะหยิบมามือหนึ่งเลยโอเคจบแล้วครับ สวัสดีครับ